สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้ว พบกับผม PTXTP และเหล่าชาวแก๊งนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Roblox map Five Nights at Freddy's นะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ แล้วก็เป้าหมายในคลิปนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดจนกว่าจะจบเกมนะครับ ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ บ๊ายบาย คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้มีคำไม่สุภาพเล็กน้อย และภาพที่น่ากลัวสำหรับเด็กๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้สนุกกับคลิปนะครับ
มันจะได้เล่น อะไรชิบหายแล้ว
ในเอ่อสหรัฐอเมริกาในปีพันเก้าร้อยปีพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
สหรัฐอเมริกาปีสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสามหลังจากการต่อสู้ทางเงินที่ยาวนานในที่สุดคุณก็พบงานหน้าร้อน
อ่าขอไม่พลาดแล้วกัน
แฟตแบร์ เอ่อเฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่ากำลังต้องการหา night guard เพื่อรักษาความปลอดภัยให้เรียบร้อยในการในการปิด อย่างไรก็ตาม ไม่ช้าคุณก็ต้องตระหนักว่าบริษัทไม่ได้ไม่ได้มีหมีเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่เบื้องหลังความเศร้าโศก เออมีหนี้ไม่จะมี
เอ่อซื้ออะไรได้หลายอย่างเลยอ่ะ ถูกสุด สามจุดห้า เหรียญเหรอ
โอ้
เฮ้ย เป็นสหรัฐเลยอ่ะ
และพวกเรามาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้ก็ไม่ใช่
<laughs>
โหแรงมาก
ใน
ตอนนี้กูต้องการไฟฉายมองไม่เห็นอะไรเลย
ก็
จำได้อยู่ room ศูนย์ที่ไม่มีอะไรเลย
นายกปากไว้นะ
room เจ็ดไม่มีอะไรเลย อ่า room สี่สิบสี่ไม่มีอะไร room room นี้ยังไม่มีอะไร กดปิดกล้องก่อน เช็คซ้ายขวา เปิดแท็บ เปิดไฟดูที่ไม่มีอะไร โอเค
มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหม
เอ่อ
ว่าตัวเราอ่ะ
ไม่น่าได้ แต่เหมือนเหมือนดูจาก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 คนที่เล่นมาเหมือนกับว่า กด shift เพื่อวิ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ กด shift เพื่อวิ่ง
ใครมันชักกระตุกอยู่ประตูไอ้เหี้ย
อยู่ดูให้กูดูให้
โอ้ย
โอเครอน power เหลือเหลือแปดสิบสี่นะ ตอนนี้ต้องใช้อย่างประหยัดมาก ๆ เลย
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเป็นมุมมองมุมมองเกมเลย
ผมมอง เอฟ พี เอส
คือมันใช่เลยมุมมองเกมแบบเนี้ยเนี่ยเราเห็นอัสลอนอยู่อะแต่อัสลอนไม่ได้บังหรอกอัสลอนแบบตัวมันจะจางจางจางๆอะ รอนรอนเราเราถ้าเกิดพวกเราไม่กดใช้เนี่ยก็คือมันจะไม่ลดแบตเลยใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยหัวกู
ไม่ลด
ปิดประตูได้ไหมเนี่ยให้พลังงานด้วยกูว่า
ไม่มันลด มันลดช้าๆมันลดช้า
แย่แล้วฝนตก
แม่งแหลกมาก ฝนฝนก็ไม่ตก
โอเคเราเห็นจีเอ้ยแล้ว แบตเตอรี่เราเหลือแปดสิบแล้วตอนนี้
น่ากลัวจังเลย
ๆเอ้ย
อุ๊ย
ตาไม่ดับ
เออ
คุณไม่สามารถทำความ
มันไปได้ไหมเขาเรียกอะไรรีบพลังงานได้ไหม
เอ้ยบอนนี่หายบอนนี่หาย
พลังงาน เออบอดี้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยบอลนี่มันลงมาบอลนี่มันไล่มาบอลนี่มันไล่มา
โอ้
ที่เดินไล่เดินไปแล้วก็หยุดอะ
ย
เดินไป
ไม่เหี้ยมัน
อ๋อมัน
รอนรอนรอนมันมันรอนรอนเข้ามาเข้ามารอน
easy เลย
ดีแล้วคือตอนนี้ถ้าเรารู้ใน
คือเราสามารถเดิน
ถ้าเกิดมันรู้ตำแหน่งถ้าเรารู้ตำแหน่งจากหุ่นยนต์เราก็รู้แล้วว่ามันอยู่ไหน
ไม่เหี้ยอะไรแต่ตักหนี
เออ
มันเข้าไปในห้องแล้วมันเข้าไปในห้องแล้ว
ไม่รู้ว่ารู้ตำแหน่งได้ เอ้ยเองดูกล้องดิ
ปกติอยู่ปกติอยู่มันมันมันเข้าห้องมันเดินเข้าห้องไปเฉยๆเลย
เราเรามีบอนนี่มันทำไม
มันเดินเข้าห้องไปดื้อๆเลย
ทำหน้าที่แทน
มันมันนี่อยู่ในห้องมันนี่อยู่ในห้อง
ตื้อตื้อดึง
เดี๋ยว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 บอนนี่มันบอนนี่มึงหน้าตาแปลกๆนะบอนนี่
มันจะ มันจะหันมาหลอกกูไหมเนี่ย
บอนนี่
กลัวนะ
มันเรียกมันห้องแล้วห้องลงห้องลง
จะเลยภาคสอง ภาคสองน่าจะน่าจะเด้ง
ว้า วเกือบชิคชิก้า
จิก้าเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดดิ
ชิก้าชิก้ามาแล้วมันเดินมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
เออทำไมทำไมทุกคนมีโอ้
เฮ้ยทำไมมันไล่มา
ฮะ
ได้มาเดินมาเลยกับเดินกับ
อะไร
เฮ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เปิดแล้วเนี่ยพวกมึงอ่ะ
เอาหกโมงเช้าแล้ว
ตอน ตอนให้ตอนมันดูศพกูไป แต่ว่าศพมึงอ่ะ
หกโมงเช้าแล้ว
โดนโดนที่กล้าต่อแล้ว
วิลเลียมกูโดนสักหยอยอะ ยังไม่ทันได้ตีหุ่นเลยตายแล้ว
ครับ ที่ได้อยู่ไอ้นั่นเหมือนเดิม
ซิกซิกา
เฮ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่นัดดูฟ็อกซี่บ้างนัด
ดูอยู่ดูอยู่
Happy birthday to you Happy birthday to you
สวัสดีสัตว์สวัสดีสัตว์
เออ
เดี๋ยวมันดู
คือหน้าประตูร้อยมันร้อยมันเงื้อหน้ามาก่อนแล้วค่อยปิดนะ
โอเค
เงื้อหน้ามา
ข้างหน้ามาก่อน
พอจะงั้นปุ๊บก็ปิดเลยแล้วก็ผมก็คอคอจะขาดแล้วมันจะกัดขาเอง
หน้ามาละบอนนี่มาละบอนบอนนี่มาละ
หน้าเดินผ่าน ให้แบบมัน
ชิก้ามาแล้วชิก้ามาละ
ได้
เออนี่ไงมันจะร้อยมันเป็นแบบนี้ก่อนแล้วค่อยปิดประตูอ่ะ
อ้า
เอ้า
อ้าว
อ่ะเรียบร้อย
เปิดประตู
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ชิบหายแล้ว
ดูดิจะวิ่งมาไหมดูดิจะวิ่งมาไหม
มันบอกให้แอบอ่ะกูว่า
เออมันจะบอกให้แอบ
ไม่วิ่งมา
แอบได้ตรงไหน
โอ้
เฟรดดี้เดินเฟรดดี้เดินมาโคตรไวเลยเฟรดดี้เดินมาโคตรไวเลย
ว้า อ่ะ
อันนี้คือพลังงานหมดเหรอ
โอเค
พลังงานหมดเหรอไม่น่าจะตายเพราะคนจะตายตายอ่ะฟ็อกซี่ก็ออกมาเนี่ย
ในตันเลย ห้องห้องพันลงเปล่า
เออห้องพันลงห้องพันลง
เออใช่มันอยู่ห้องพันโลงแล้วมันกำลังจะเข้ามาหาพวกเราแล้ว นั่นไงอ่ะ
ชิบหาย
อะไรวะ
คือถ้าถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ห้องเราอ่ะอย่าชะเง้อหน้าออกไปดู
บอนนี่บอนนี่มึงมึงเดินไปนะมึงอย่าเดินดีกว่าสัตว์บอนนี่
อ่ะเดี๋ยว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 บอกให้ว่าถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดว่ามันมองมันมองมันมองจอเมื่อไหร่อ่ะมองแล้วมันมองแล้วมันเดินมามันเดินมามองแล้ว เดี๋ยวบอกให้ถ้ามันไป
ตัวอื่น
เดี๋ยวบอกให้ถ้ายังไปนะถ้าถ้ามันไปแล้วเดี๋ยวบอกอัพยัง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 
ไปไหม
ยังยังไม่ไปยังไม่ไป ยังนะยังยัง
ไม่หรอก
ยัง
เราเรายังเห็นอยู่เองไปดูบอนนี่เลยก็ได้
บอนนี่ไปแล้วบอนนี่ไปแล้ว
บอนนี่ไปแล้วเหรอ
เฮ้ยชิก้ามันอยู่นานมากเลยนะเนี่ย
เออชิก้าชิก้าไม่ได้อยู่นะ
เอาไปแล้ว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  ทางนู้นเป็นไงบ้าง เอ่อทางนี้เอ่อบอนนี่บอนนี่มันอยู่ในห้องเนี้ยมันอยู่ในห้อง เอ ห้องห้องพะโลงอะ
เกือบกูเกือบวิ่งชนบอนนี่เมื่อกี้
ไปเข้ามา
เอ่อบอน
นี่มันเข้าทางเรือแล้ว
บอนนี่อยู่ทางเดิน
โอเค
เออ
ชิก้ากำลังจะทำแล้วเออชิก้าจะเข้าแล้ว
คนตอนเกือบบอนนี่ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ออกมา
อาจจะเข้า
ไปที่ออกมาปิดประตูซ้ายปิดประตูซ้ายประตูซ้าย
ปิดประตูปิดประตู
เออโอ้โห
ยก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 ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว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 
เอาบอลจะไปบอลนี่
หมายถึง
บ
หมายถึงอะไรฟ็อกซี่
อ่ากลับพม่าไปแล้ว
นี่เอาไปเลย
พอมึงรู้พอกูหันไปเมื่อกี้กูเห็นแสงกูเดินกูเดินถอยหลังเลยเนี่ย
นอนกำตูดนี่ไง
กูเดินเข้าไปในห้องนั้นน่ะแล้วพอกูเดินมาคือไอ้ทีแม่งบอนนี่กัดตูดกูตายแล้ว
เฮ้ยมัน มันไปตอนไหนวะกูไม่เห็นเลยอ่ะกูไม่เห็นกูอยู่นี่ตลอดอ่ะมันไปตอนไหนวะ
อยู่ไหนนะมึงอยู่ไหนนะ
นี่กูกำลังอ่ะเขาบอกว่าแล้วบอนนี่มันมีการเคลื่อนที่แบบ random ก็คือแบบบอนนี่แม่งเคลื่อนที่ไปมาได้ตามที่อาศัยของมันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเหี้ยมึงไปเล่นกับตัวกูใช่ไหมเนี่ย
ไปใครจะดูกล้อง
อ่าจีเอ้ยไปจีเอ้ยมึงนั่งเลย
เองดูเอ่อรอดูเลยรอ
อ่าเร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 านั่งเลยเป็นแบบเกมเลยอะ
ต้องอยู่ในห้องจริงอ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราใส่ถ้าเกิดเราใส่หน้ากากไปเรื่อยๆก็เดินไปเรื่อยๆจะไม่โดน jump scare ไหม ทดลองดูไหม
เฮ้ย
ไม่โดนเหรอ
ทดลองดูไหม ขอทดลองดู
ไม่รู้อ่ะ
บอบอทดลองดิ
โอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอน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 เดี๋ยวเราดูห้องดูเดี๋ยวเราอยู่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 กันเองนะรอน
ลองใส่หน้ากากเดินเข้าไปลองเดินเดินเข้าไปหามันดิ
ขอเช็คกล้องไปหนึ่ง แมงโก้อยู่กล้องสิบสอง อันนี้กล้องเก้า
มั้ง
อุ้ย
มืด
ด่าน
มืดเกินกลับดีกว่า
เชี่ยด่านด่านนี้ออกไม่ได้ด่านนี้ออกไม่ได้ ด่านนี้ต้องมีไฟฉายอ่ะ
บอลแกล้งบอลกล้องสิบไอเป๋นี่กล้องกล้องไหนวะสัตว์กล้องสิบสองแล้วก็กล้องเก้าแล้วก็กล้องกล้องแปดโอเค แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้เอาเอา
มีห้องด้านหลังด้วยเหรอวะ
เรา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 เอาจริงๆนะรอนเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอะไรเกิดขึ้นข้างนอกบ้างอ่ะเพราะว่าเราออกไปไม่ได้อ่ะแต่ห้องเนี้ยเอาปลอดภัยแน่นอนปอ
เดินแล้วเดินแล้ว กล้าไปแล้ว
ปอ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 
ชิก้า
ห้องนี้ปลอดภัยแน่นอน
ชิก้าไปแล้วชิก้าไปแล้ว
ชิก้าอยู่ตรงเลยนะ
เดี๋ยวกูนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกดเอ่อพระเฟซให้
เฮ้ย เออไอ้พวกนั้นมาไอ้พวกนั้นมาไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
ดึง
ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่เหรอ
ตรงนี้เลยเหรอพี่
อ๋อใช่กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆกดรัว
ออกไปหน่อยออกไปหน่อยไฟมันไม่โดนดิ ออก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 
มันยังไม่มายืนด้วยมันยังยืนอ่ะ
โอ้โห
ยืนไม่มาเหรอ
ๆมันโก้เดินมันโก้เดิน มันเกิลเดิน
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมันมันมันมาแล้วมันมาแล้วไม่มาแล้ววิ่งมาแล้ว
เฮ้ยไมโก้มาแล้ว
ชิกาชิกากล้องซ้ายบอลไอ้บอนนี่กล้องขวาในท่อในท่อในท่อ
เอ้ยมันก็
มันอยู่ในท่อแล้วเหรอวะ
กล้องตรงกลางกล้องตรงกลางกล้องตรงกลาง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่หมวกแล้วใส่หมวกแล้ว
ใส่ใส่เฮ้ยไอ้ เย้ย ตายก่อน
เอ้ ไม่ทัน
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
มันแหลกอ่ะ
มะม่วงตรงกลาง
แมงโก้แมงโก้
ต้องใส่หน้ากากไหม
มันแหลกอ่ะ
ต้องใส่หน้ากากไหม
สถานการณ์ก่อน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 
ผมกันมาผมกันมา
กลายเป็นวิญญาณเลย
แมงโก้เราต้องใส่หน้ากากก่อนนะ มันจะมาจากห้องท่อก่อนรู้สึกว่า ถ้ามันเข้าไปในห้องคือเราตายแล้ว
มาเลยบอลข้างหน้านี่วะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ปั๊บเป็ดปั๊บเป็ดปั๊บเป็ด
รูปแจ้งเตือนขึ้นอ่ะรูปแจ้งเตือนขึ้น
บอลบอยอยู่ตรงนั้นตรงกลางบอลบอยอยู่ตรงกลาง อยู่ข้างหน้ามึง
พับไปกูกดให้พับไปกูกดให้กูกดให้กดอยู่กดอยู่
อ้าวมันเป็นที่มันเป็นที่
แต่ส่ง
มันจะส่องทำไม
ไม่กูบอกอย่าส่องกูส่องเองเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
รู้สึกว่าห้ามส่ง
Golden Golden Freddy อ่ะ Golden Freddy อ่ะ
ต้องใส่หน้ากากอ่ะ
Golden Freddy มันไม่ทำอะไรเราเว้ยถ้าเกิดเราเราไม่ส่องไปไม่ส่องไฟใส่มันอ่ะ
ก็ออกเมื่อกี้กูกำลังกดใส่หน้ากากแล้วเมื่อกี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Five Nights at Freddy's ใน Roblox ก็หวังว่าคงสนุกกันมากเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Live it up tonight. All we got's the city lights.